ตอนแมงเม่าออกเยอะๆไม่ได้ถ่ายเอานะคะ พอดีรีบไปเก็บอะค่ะ นี่เราก็ไปเก็บอึ่งมาแล้วนะคะ นี่เก็บเอาอยู่หน้าบ้านนะคะ แถวแถวซอยอยู่หน้าบ้านนะคะ ได้มา พอต้มหนึ่ง ได้มาต้มหนึ่งนะคะ พอได้ต้มหน่อยนึง <laughs> แล้วก็มีแมงเม่าด้วยค่ะ นี่ ไม่รู้ว่ามีใครเคยกินหรือเปล่านะคะ ก็ได้มาพอคั่วอยู่ค่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำคั่วแมงเม่าแล้วก็ต้มอึ่งให้ชมนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาคั่วแมงเม่ากันนะคะ อันนี้ก็เป็นแมงเม่าที่เราเก็บมาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เอามาแช่ตู้เย็นไว้ ก็เยอะอยู่นะคะ พอได้กินอยู่ค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปล้างทำความสะอาดแมงเม่าก่อนนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดสัก น้ำสองน้ำนะคะ เพื่อ พวกเผื่อมีดินมีอะไรไหมคะ มันจะได้ เวลากินมันจะได้ไม่เสีย อรรถรสในการกินนะคะ นี่ ค่ะก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปคั่วกันนะคะ ค่ะก็เราคั่วไปเรื่อยๆนะคะ ให้แมงเม่า มันจะตัวแข็ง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 นิดนึงอะค่ะ ถ้าแมงเม่าตัวเริ่มแข็งแล้วก็แปลว่ามันใกล้จะสุกแล้วนะคะ เราก็คั่วไปทั้งเปลือกแบบนี้เลยนะคะ ถ้า สุกแล้วเราเป่าออกก็ได้นะคะ เป่าปีกของแมงเม่าออกก็ได้ หรือใครจะกินทั้งปีกก็ได้นะคะ หลายคนอาจจะไม่เคยกินนะคะ รสชาติเขาก็จะเหมือน พวกจิ้งหรีดนะคะ คล้ายๆกัน มันๆเหมือนกันนะคะ อร่อยมาก ก็ไม่ต้องใส่อะไรนะคะ ยังไม่ได้ใส่อะไร รอให้ แมงเม่าสุก เริ่มสุกนะคะ รอให้แมงเม่าเริ่มสุกแล้วก็ถึงจะใส่เครื่องปรุงรสนะคะ คั่วไปเรื่อยๆเลยค่ะ แมงเม่ามันสุกไม่ยากนะคะ นี่มองเห็นไหม ค่ะตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ แมงเม่าของเรา ก็ ถ้าไม่กินปีกนะคะ ก็ เป่าออกได้เลยค่ะ เพราะว่าปีกของเขาแห้งแล้วนะคะ สามารถเป่าออกได้เลยเราจะลองเป่าออกดูนะคะ นี่ ก็ไม่ต้องเอาออกเยอะก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ฝนมาแล้วนะคะ ฝนลงเม็ดมาแล้วค่ะ มาอีกแล้วค่ะฝน ค่ะก็หลังจากที่ คั่วสุกแล้วนะคะ ก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ก็ตอนนี้ย้ายเตาเข้ามาข้างในแล้วค่ะ เพราะว่าฝนตกแรงมากในข้างนอก ก็ใส่ซอสฝาเขียวนะคะ โอ้ย ตามด้วยรสดีค่ะ แล้วก็พริกไทยนะคะ คนให้เข้ากัน โอ้หอมมากเลยค่ะ น่ากินเลยค่ะ สำหรับท่านที่ไม่เคยกินนะคะ ก็ รสชาติก็จะคล้ายๆกับ จิ้งหรีดนะคะ คล้ายๆกับจิ้งหรีดแต่ว่ามันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันนะคะ นี่ จะ กลิ่นเฉพาะตัวของมัน มันอธิบายไม่ถูกอะค่ะแต่ว่ามันอร่อยเหมือนกันรสชาติมันหอมๆ กินกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ นี่ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ นี่ร้อนไหมร้อนไหมอ่ะ นี่ค่ะแมงเม่า กล้องไม่ชัดเลย อร่อยแล้วค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ คั่วแมงเม่าของเรา เดี๋ยว <coughs> ฝ้ายไปหาจานมาใส่ก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกหนูด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย